ดูเซตร้อยกันดีกว่า อ่านี่ นี่คือเซตร้อยนะ ในอนาคต patch ร้อยที่จะมา นี่คือเซตของขาวเซตร้อยอ่ะ ไปดูประดับ อันนี้คือ accessory หรือประดับนั่นเองนะครับ บวก physical life steal กับ พี เอ ที เค นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้คือสายกายภาพนะฮะ แล้วอันนี้ talisman สายกายภาพนะครับ บวก พี เอ ที เค กับ P Def นะครับ อัปเกรด ส่วนตีบวก Refine บวก Physical Life Steal กับ P Damage Reflection นะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่ง Reflection นะครับ ก็คือสะท้อน ผมว่าเหมาะกับไนโลนะ แล้วก็ส่วนสาย Magic นะ สายเวทนะครับ ก็บวก เอ็ม เอ ที เค กับ Magic Life Steal ดูดเลือดนั่นเองนะครับ ในส่วนของประดับ ส่วน Talisman ก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค กับ M Def นะครับ แล้วก็เป็น Magic Life Steal แล้วก็ M Damage Reflection นะครับ ก็คือดูดเลือดกับสะท้อนนะครับนะ ประมาณนี้สำหรับเซตหนึ่งร้อย ส่วนของประดับอ่ะไปดูเซตเอฟเฟกกันหน่อยดีกว่าว่า หนึ่งร้อย ในเอฟเฟกมันคืออะไร นี่คือเซตหนึ่งร้อยนะครับที่จะได้ในการใช้นะเซตเอฟเฟกของขาว หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเห็นคำว่า เจ คิว เค นะ <laughs> เจ คิว เค ก็น่าจะพอเข้าใจพอจะเดาได้ ซึ่งคุณบัตรแบดแกแม่นมากเลยนะ ตอนแรกผมก็อ่านมันผ่านก็ไม่ได้เอะใจ เจ คิว เค ก็คือแจ็คแหม่มคิงนั่นเอง <laughs> ใช่เลย เรื่องจริง เรื่องจริงนะครับแจ็คแหม่มคิง อันนี้คือไพ่นะ เจ คิว เค คือแจ็คแหม่มคิงนะครับอ่าไปดูนะว่าเอฟเฟกมันคืออะไรอ่ามันจะสุ่มนะ status นะครับสำหรับเซตหนึ่งร้อยเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ขอบพระคุณมากนะคุณสาคบทุกๆ หก วินาทีนะในสถานะการต่อสู้ มันจะมีไพ่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยแปลจากไต้หวันภาษาจีนนะ มันเรียกว่า Lucky Poker นั่นเอง Lucky Poker คือไพ่แหละแจ็คแหม่มคิงนะครับสุ่มแจกไพ่สามใบให้กับตัวเองนะ ให้ตัวเองนะ มีแจ็คมีแหม่มมีคิงนะ หากคุณได้ไพ่สามใบนะที่เป็นแจ็คจะเพิ่มนะครับ Final P Damage Bonus นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันบอกว่าเพิ่มความเสียหายสุดท้ายนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ หกเปอร์เซ็นต์นาน สิบแปด วินาที แล้วก็สามารถ stack ได้นะ ส่วนของถ้าได้เป็นแหม่มเป็นคิวนะสามใบติดกันนะถ้าเป็นได้เป็นแหม่มหรือเป็นคิวสามใบเนี่ย จะได้เอฟเฟกก็คือ Final P Damage Reduction นะครับ ลดความเสียหายสุดท้ายนั่นก็คือ Final P Damage Reduction หกเปอร์เซ็นต์นะฮะนาน สิบแปด วิเช่นเดียวกัน ส่วนถ้าได้ King สามใบจะเพิ่มนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ต้านสถานะ ต้านสถานะ นะครับ พวก ผิดปกติต่างๆนะเออ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับไอ้หักล้างสถานะลบ debuff อะไรประมาณนั้นน่ะแหละนะฮะเป็นเวลา สิบแปด วินาที เช่นเดียวกันสามารถ stack ได้เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าสามารถได้เป็นแจ็คแหม่มคิงอ่าถ้าได้แจ็คแหม่มคิงทั้งหมด สามใบ สาม ครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เจ คิว เค จะเพิ่มนะครับ เอ่อ Max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นับนาน สิบแปด วินาที แล้วก็ stack ได้เช่นเดียวกัน นี่คือเซตของเลเวลหนึ่งร้อยนะ เป็นอารมณ์คล้ายๆสายใช่เลยสายมูครับ ดูแล้วก็โล่หนึ่งร้อยสำหรับฝั่ง magic หรือฝั่งเวทนะฮะ ก็คือ M Def M Damage Reduction อารมณ์แนวป้องกันละนะฮะ ฝั่งโล่นะเลเวลร้อยส่วนโล่ของฝั่งกายภาพอันนี้อ่าข้างๆกัน ก็จะเป็น P Def กับ P Damage อ๋อมี Reflection ด้วยนะ มีสะท้อนด้วยนะครับ สะท้อนเวทอ่าอันนี้เป็นสะท้อนกาย แล้วก็ Damage Reduction นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Final นะอ่าไม่ใช่ Final P Damage Reduction เป็นแค่ P Damage Reduction นะฮะอ่าโอเคนะ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย อยู่ใน Refine หรือในตีบวก เป็น Reflection Reflection คือสะท้อนนั่นเอง หรือว่าหลังๆมาเล่นสะท้อนกันวะ อืมไม่รู้เหมือนกันนะประมาณนี้นะสำหรับเซตหนึ่งร้อย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วย Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม